อยากจะเริ่มขายเค้กแต่ก็กลัวว่าจะขายไม่ได้เพราะว่ามีเจ้าอื่นร้านดังเขาขายมาก่อนอยู่แล้วเลยกลัวว่าจะสู้เขาไม่ได้ไหนใครเป็นแบบนี้ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ จะบอกว่าตัวแม่ละเมียดเองเนี่ยสมัยเริ่มขายเค้กใหม่ๆที่เนเธอร์แลนด์ก็กลัวเหมือนกันค่ะเพราะตอนนั้นก็มีร้านอื่นที่เขาขายมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็มีคนรู้จักมากกว่าเราเยอะเลย แต่ใจแม่ละเมียดอะก็อยากจะขายเค้กอยากจะสร้างแบรนด์เค้กเป็นของตัวเองอยู่ดีก็เลยเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ค่ะมั่นใจในตัวเอง มั่นใจว่าเรามีดีในแบบที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร มั่นใจว่าสูตรเค้กของเราเป็นสูตรที่อร่อยจริงจากการปรับปรุงพัฒนามาหลายรอบมากๆบวกกับความตั้งใจแล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้กินเค้กที่ดีแล้วก็มีคุณภาพมากที่สุด คือเราจะโฟกัสที่ผลงานของเราแล้วก็โฟกัสที่ลูกค้าของเราเป็นหลักค่ะทำตัวให้เหมือนม้าแข่งปิดตาสองข้างมองตรงไปที่เป้าหมาย ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของคนอื่นเจ้าอื่นใครจะขายแข่งกันตัดราคายังไงไม่สนใจทั้งสิ้นสนใจแต่การพัฒนางานของตัวเองเท่านั้น นอกจากทำเค้กแล้วเนี่ยก็ยังเอาเวลามาเรียนรู้เรื่องการทำหน้าร้านบนออนไลน์ด้วยค่ะเพราะออนไลน์นี่แหละจะทำให้คนรู้จักร้านเค้กของเราเยอะขึ้นทำแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะ ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้มาภายในวันสองวัน มีเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่ก็ไม่เคยหยุดค่ะเพราะถ้าหยุดทำไปซะก่อนเนี่ยก็คงไม่มีวันนี้นะคะ ที่ลูกค้าล้นหลามมากมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย จะบอกทุกคนที่อยากเริ่มขายเค้กแต่กลัวนะคะว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ใหม่ค่ะเพราะถ้ามัวแต่คิดว่าสู้เขาไม่ได้ก็คือพังตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มนะ